ไอแฮมไอแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสื้อสีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการแลกของกันนะครับว่าเอ้ยกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยมันควรแลกอะไรยังไงบ้างให้คุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากที่สุดนะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแลกนะครับวิธีการหาของแล้วก็มาดูในเรื่องของเว็บไซต์ว่าเอ้ยทำไมของชิ้นนี้ผมถึงจะแนะนำแล้วก็ราคามันควรประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับผมวิธีการแลกของเนี่ยคือเรามาแลกกับ เอ็น พี ซี หน้าหล่อตรงนี้นะครับนี่ เอ็น พี ซี หน้าหล่อผมเรียกมันนะหน้ามันหล่อทุกคนอ่ะก็มาเลือกสินค้านะครับผมอ่ะเออเสริมนิดนึงนะครับผมตัวของ Forest นะครับหรือตัวของพงไพเองนะครับนี่มีให้แลกด้วยนะครับเผื่อใครที่แบบ ตัวละครเวลสิบนะครับตัวละครเวลสิบเนี่ยแล้วเราก็ไปสามารถไปซื้อคัมภีร์พวกเนี้ยไอ้คัมภีร์พวกเนี้ยได้จากอะไรนะครับอ่ะอันนี้คือสอนไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ คัมภีร์นี้จะได้จากการแลกกับ เอ็น พี ซี หน้าหนวดก็ได้ <laughs> หรือมันไม่มีหนวด เอ็น พี ซี หน้าหลอดสองอ่ะอ่ะอ่ะเออตามนั้นนะครับก็คือ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับทุกคนเขาจะมีขยะนินจามา เราเอาขยะนินจาทั้งหมดทั้งรุ่นเนี่ยมาแลกนะครับปุ๊บพอแลกไปเสร็จปั๊บนะครับผมอ่ะสมมติเราแลกขยะนินจานี้ไปใช่ไหมสมมติเออมันให้แลกแปดอันใช่ไหมเราก็แลกแปดอันปุ๊บโอ้จำนวนที่ใช้ก็ ไม่เยอะนะผมว่าพันหกเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับพอแลกเสร็จปุ๊บเนี่ยครับผมเราก็ไปเอ่อแลกตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะเราไปแลกกับ เอ็น พี ซี หน้าหล่อเมื่อกี้นะครับแค่นั้นแหละไม่ยากไม่ยากนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องใช้ budget หรือใช้งบประมาณในการซื้อพวกคัมภีร์ซื้อพวกสมุดประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับตอนนี้เห็นได้ยินข่าวว่าไอ้พวกสมุดคัมภีร์พวกนี้ราคาไปสองร้อยเซนนะแพงมากขึ้นมาแบบเท่าตัวไวนะผมแพงแพงจัดนะครับผมอ่ะทีเนี้ย ของเนี่ยสังเกตนะครับว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้เงินแลกเนี่ยเท่ากันเลยก็คือ สิบ เอ็ม นะครับแล้วก็มูลค่าตัวของบัตรเนี่ยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเท่ากันนะครับทุกอย่างเท่ากันเลยนะครับมีให้แลกทั้งหมดนะครับผมสี่ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนหลังนะครับผมส่วนแหวนส่วนใบหน้านะครับแล้วก็จะเป็นตัวของส่วนผมนั่นเองครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการได้ตั๋วแต่ละใบได้ยังไงบ้างนะครับตัวแรกเนี่ยอันนี้ผมให้ตัวแรกนะครับอันนี้เราจะได้จากการลงเกฟหนึ่งนั่นเองเกฟหนึ่งก็คือด่านจีนอยู่ที่ด่านจีนเนาะเอ่อหลายคนก็คงชินเคยกับเกฟโฟหรือเกฟสี่เนาะแต่ว่าเกฟหนึ่งอยู่ด่านแรกเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับไอ้คูปองเนี่ยที่ใช้ห้าอันเนี่ยมันจะได้จากการ login นะครับ login เนี่ยมันจะได้เอ่อวันละนะครับหนึ่งถึงสองอันก็คือเป็นสุ่มอาจจะหนึ่งอันอาจจะสองอันประมาณนี้เป็นต้นนะครับเท่ากับว่ากิจกรรมเนี้ยถ้าทำได้เวลาเร็วที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่สามวันนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับผมต่อไปก็คือคูปองคูปองสีชมพูนี้ จะได้การจากเอ่อลงดันซับนะครับดันซับที่เป็นด่านเก็บกุญแจเออลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราได้คูปองตรงนี้มาเอามาแลกนะครับแล้วก็ต่อไป นะครับผมก็คือตัวของบัตรสีเขียวบัตรสีเขียวเนี่ยจะได้จากการ พี วี พี นะครับซึ่ง พี วี พี เนี่ยผมลอง test มาแล้ว rate ก็ไม่ได้แบบห่วยแตกขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับกิจกรรมเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของวันแม่เลยนะครับถือว่าส่วนตัวผม happy นะกับกิจกรรมของรอบนี้ผมว่าโอเคเลยแต่ว่าเพียงแค่ว่า budget ในการใช้หรือเงินในการใช้แลกเนี่ยมันแอบเยอะไปนิดนึงกับ status ของนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องกันด้วยว่าเฮ้ยของไหนที่แลกคุ้มแล้วก็ไม่คุ้มนะครับผมอ่ะก็เออมูลค่านะครับมูลค่าการเสียหายทั้งหมดเลยนะครับมันจะอยู่ราวๆเกือบ ยี่สิบ เอ็ม บวกๆเลยนะเน้นนะครับถ้าเราทำของพวกนี้ครบเซตเลยนะครับผมอ่าไอเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาเฉยๆเนาะอันนี้เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องพยายามอะไรมากมายแค่ login ก็คือจบแต่ว่ามันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดทั้งรุ่นเนี่ยผมว่านะมีแตะนะครับถ้าทำแบบทั้งรุ่นครบเซตเนี่ย ประมาณโหเฉียดเฉียดวันได้เลยนะครับยากมากๆนะผมแล้วก็เออต้องใช้ความขยันเข้ามาสู้นั่นเองนะครับผมอ่าก็มูลค่าความเสียหายก็อย่างที่พูดไปผมตีมูลค่า item หนึ่งอะต้นทุนของมันหรือ cost ของมันอะประมาณนะครับประมาณ ยี่สิบ เอ็ม เลยนะครับผม cost ของมันแบบ basic เลยนะประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมอ่ะอันนี้อ้างอิงจากการที่ เราลงดันหาหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้ M ประมาณละกัน สิบ เอ็ม นะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบลงดันทั่วๆไปนะในหนึ่งวันเนี่ยมันมันตีเป็นชั่วโมงละ หนึ่ง เอ็ม จริงไหมสมมติเราลงแบบ standard ประมาณสิบชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันก็จะได้ สิบ เอ็ม ประมาณนั้นเป็นต้นนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของ rate ราคาหรือ rate แรกของพวกนี้ว่าเอ้ยของพวกนี้ต้นทุนของมันหรือ cost ของมันจะอยู่ที่ประมาณกี่ M นั่นเองนะครับผมเอาง่ายคืออย่าขายต่ำกว่าหกร้อยอ่ะเออถ้าต่ำกว่าหกร้อยคือคุณเจ๊งอ่ะเออประมาณนั้นนะครับผมอ่ะมูลค่าต่างๆขึ้นอยู่กับ M ด้วยนะครับอืม <coughs> ทีเนี้ยเรามาดู status ของแต่ละอย่างกันนะครับอย่างส่วนหลังส่วนหลังเนี่ยถามว่าดีไหมจริงๆต้องบอกก่อนว่าส่วนหลังเนี่ยดีมากนะครับไม่แย่เลยถือว่าตอบโจทย์แต่ดูเลเวลครับเลเวลห้าสิบนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็ต่อไปครับผมแหวนแหวนเนี่ยคือแหวนก็บวกดีมากนะครับผมอ่ะเลเวลเลเวลห้าสิบเหมือนกันนะครับ หน้าหน้านี่จริงๆแอบบอกตรงๆเลยนะครับว่าบวกดีพอสมควรเลยนะครับไม่แย่เลยสำหรับตัวของใบหน้ามีทั้ง hip แล้วก็ special นะครับแต่ว่าแอบเบาบางไปหน่อยนะครับอ่ะต่อไปนะครับทรงผมทรงผมนี่บวกดีแบบถือว่าเป็น top top เลยก็ได้นะครับอารมณ์แบบ feeling แบบผมครบรอบปีหนึ่งเลยแต่ว่าสิ่งที่มันทัดเทียมกับผมครบรอบหนึ่งปีไม่ได้ก็คือเรื่องของ hip กับ mana เนาะแต่ว่า crit rate เนี่ยชนะขาดไปพอสมควรนะครับ crit rate กับ crit mage เนี่ยจริงๆใกล้ๆกันเลยนะครับผมสำหรับผมเอ่อไอตัวของทรงผมฮาโลวีนนี้นะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นทรงผมที่ได้รับความนิยมหรือความสนใจสูงมากกับทรงผมนี้ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเอ้ยถ้าเราไปตัวของหน้าเว็บนะครับผมมันจะมีตัวของทรงผมอะไรยังไงบ้างที่มาทดแทนได้นะครับอ่าเราจะไล่ไปทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับทุกคนจะให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าเฮ้ยมูลค่าความเสียหายของ item แต่ละ item เนี่ยเราควรแลกมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเริ่มไปที่ตัวของส่วนหลังก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะส่วนหลัง ส่วนหลังก็คือนี่ส่วนหลังนะครับผมอ่ะทีเนี้ยเอ่อตัวของภาพในเกมนะครับส่วนหลังของฮาโลวีนที่แลกกันนะครับมันจะมีการบวกตัวของ Hip crit rate นะครับผมเอ่อเลือด mana นะครับเอ่อตัวของ special นะครับแล้วก็ตัวของ crit damage นะครับมันจะบวกประมาณนี้เนาะทีเนี้ยสำหรับตัวของส่วนหลังเนี่ยมันมีของที่เอามาแทนเยอะมากนะครับผมทุกคนอ่ะยกเคสแล้วกันหูปีก อันนี้ปีกแชมป์นะอันนี้เนี่ยเป็นปีกแชมป์นะปีกแชมป์สวยมากเลยว่ะจริงๆอันดับแรกก่อนเลยนะครับผมสิ่งที่มาทดแทนนะครับเน้นนะมาทดแทนตัวของปีกไอ้ส่วนหลังตรงนั้นได้เลยผมว่าไอ้กัปตันอเมริกาครับเชื่อไหมหลังกัปตันในสอง ยี่สิบ เอ็ม ทุกคนอันนี้จริงจังนะครับหลังกัปตันในสอง ยี่สิบ เอ็ม เท่ากับว่ามูลค่าของหลังกัปตันอ่ะจะเท่ากับหลังฮาโลวีนเลย อือฮึ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัวของส่วนหลังเนี่ยไม่แนะนำให้แลกเลยครับเพราะว่ามันไม่คุ้ม อ่าสังเกตนะไปเปิดส่องก็ได้ครับทุกคนหลังกัปตันเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมหลายคนก็ออกจะบอกว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้ crit damage นี่พี่มันไม่ได้ crit damage ทุกคนครับต่อให้ไม่ได้ crit dam ก็จริงครับแต่ดู crit rate ที่มันวิ่งมาให้อ่ะ สิบสองจุดห้า ถือว่าสูงมากๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ Hip นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผมอันนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบมันห่างกันยี่สิบหน่วยนะครับมันเยอะมากแล้วก็ mana เนี่ยอันนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับทุกคนกับราคาที่เท่ากันและที่สำคัญคือตัวของตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเลเวลห้าสิบหรือเลเวลห้าสิบห้าใส่ได้เลยมั้งเลเวลมันห่างกันแบบนิดเดียวเองครับซึ่งส่วนหลังเนี่ยผมมองว่า ผมไม่เชียร์เลยจริงๆส่วนหลังผมไม่เชียร์จากใจเลยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมอ่ะส่วนหลังอีกอันนึงที่ เอามาทดแทนได้ประมาณหนึ่งนะครับผมทุกคนเห็นหลังไอตัวของออร่าไวกิ้งปะสังเกตนะครับ status มีความใกล้เคียงกันเลยครับออร่าไวกิ้งเนี่ยหลัก สิบ เอ็ม นะครับมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับหรือหลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ยอยากได้เป็นสายเป็น crit damage นะให้ดู crit damage นะครับนี่อ่ะ เอ่อถ้าเป็นตัวของหลังที่มีการบวก crit dam นะครับเข้ามาแซมนะครับแบบ crit rate แล้วก็ crit damage นะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าจะเป็นพวกปีกกระดูกก็ได้นะครับผมอ่ะหลังพวกปีกกระดูกเนี้ยอืมเนี่ยปีกกระดูกเนี่ยเห็นไหม status ใกล้เคียงกันเลยครับต่อมันมันจะไม่มีเลือดเฉยๆนะครับแต่ว่าปีกกระดูกเนี่ยจะแพงกว่าหลังไอตัวของเอ่อเมื่อกี้นะครับไอหลังแรกเนี่ยจะแพงกว่านิดนึงนะครับผมอ่ะไม่ใช่แพงกว่านิดนึงดิแพงกว่าเท่าตัวแต่ว่าตัวของน้องเนี่ยได้ Hip Hip กับ special ที่มหากาพย์มากนะครับหรือราคาจะเป็น tier tier ใกล้ๆกันก็จะเป็นตัวของหลังพวกหลังธงอังกฤษหลังธงสเปนอ่ะสังเกตนะครับ tier ใกล้กันเลยเห็นไหมแต่ว่าตัวของ Hip กับตัวของ special จะบวกมาเยอะกว่าดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าส่วนหลังเนี่ยผมไม่เชียร์ให้เลือกเลยดีกว่านะครับผมอ่ะส่วนหลังเนี่ยคือผมแบบ อยากให้ตัดทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่าตัวแทนเยอะมากดูดิส่วนหลังเนี่ยคือตัวแทนแบบเยอะแบบเยอะจริงๆนะผมไม่เชียร์ให้เลือกเลยนะครับผมอ่ะต่อไปครับส่วนแหวนโอ้โหอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะส่วนแหวนเป็นอะไรที่ ที่บรมหมาทุกคน <laughs> ส่วนแหวนเนี่ยตัวแทนเยอะโคตรๆนะครับผมเยอะแบบเยอะจัดๆนะครับผมอ่ะอันนี้เว็บยังไม่มีการอัปเดตตัวของฮาโลวีนเข้ามานะครับถ้ามีการอัปเดตตัวของฮาโลวีนเข้ามาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าไอ้ตัวแหวนฮาโลวีนเนี่ยอือหื บวกดีแบบสุดๆอะแหวนฮาโลวีนเนี่ยบวกดีมากนะครับเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับผมอ่ะไอไอตัวของแหวนเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวของแหวนได้ hip นะครับผมได้ special แล้วก็ได้ crit damage เนาะแล้วก็ได้มาพวกมานง mana นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมว่าแบบ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเว็บโอเคโอเค เว็บมันเว็บมันค้างอะน้อง เว็บมันค้างเพื่อใครก่อนน้องชุกน้องชายโอเคมาต่อส่วนแหวนครับเราไปทาง crit damage นี่ แหวน crit dam ยังไง แหวนไซเบอร์ก็นัม number one ครับแต่แม่งแพงจริงไอ้พวกเนี้ยแหวนพวกนี้แพงมากแพงจนแบบแพงหูรูปอะทุกคนเข้าใจแพงหูรูปปะแพงชิบหาย ส่วนแหวนนะครับผมที่มีตัวของความทดแทนได้ผมว่าแหวน spider ราคาใกล้ๆกันไม่ได้ต่างกันมากเออแหวน spider เนี่ยแอบดีประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าตัวของแหวน spider เนี่ยมีข้อเสียอยู่นิดนึงครับ hip มันน้อยอืม hip มันน้อยพอสมควรเนาะอันนั้นมาร้อยสี่สิบอันนี้มันร้อยสิบจริงไหมครับมันก็เลยแบบ hip น้อยกว่าแต่ทีเนี้ยตัวของแหวนที่มาชดเชยได้ก็คือแหวนรอยัลครับแหวนรอยัลเนี่ยในตลาดตอนนี้ประมาณเอ่อผมเห็นหลัก สิบห้า เอ็ม เองมั้งนะครับซึ่งแหวนรอยัลเนี่ยผมพูดเลยมีทั้งตัวของ hip แล้วก็ special นะครับมีเลือด <laughs> มีเลือดเลยนะครับ mana ด้วยแล้วก็ crit damage ด้วยดังนั้นเนี่ยตัวของแหวนเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าไม่ควรไม่ควรแลกนะเพราะว่าตัวของแหวนมันมีตัวแทนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแหวน spider แหวนตัวของกองเอ่อรอยัลนะครับแหวนตัวของกองกอยเนี่ยมันแทนได้หมดเลยทุกคนซึ่งแล้วก็รวมกับแหวนใหม่ของฮาโลวีนอีก แหวนใหม่ในฮาโลวีนตอนนี้ สาม เอ็ม ทุกคนเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับแหวนใหม่ในฮาโลวีนอ่ะ status ใกล้กับเมื่อกี้เลย สาม เอ็ม ครับจากใจครับผมทุกคนโคตรถูกนะครับถูกแบบจนอึ้งอ่ะอืมประมาณนั้นนะครับแหวนฮาโลวีนแต่ว่าอันนี้ยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะครับส่วนแหวนผมไม่แนะนำให้เลือกเลยนะครับผมมีแหวน <coughs> มีแหวนกับตัวหลังเนี่ยผมไม่แนะนำให้เลือกเลยนะครับทุกคนอ่าประมาณนั้นเออกูลืมเอาภาพขึ้นจอ <laughs> โทษโทษ ลืมเอาภาพขึ้นจอนะครับทุกคนนี่ส่วนแหวนนะครับก็ที่พูดไปเมื่อกี้ก็ที่มันทดแทนได้ก็จะเป็นตัวของแหวนรอยัลนะครับเนี่ยรอยัลนะ status ค่อนข้างบ้าคลั่งเนาะแล้วก็แหวน spider ทดแทนได้ประมาณหนึ่งนะครับผมอ่า แล้วก็จะเป็นแหวนพวกแบบ เอ่อแหวนฮาโลวีนใหม่นะครับโหอันนี้บวกดีแบบบ้าคลั่งมากนะผมประมาณนั้นแล้วกันเนอต่อไปนะครับผมที่ ต่อไปนะครับผมผมมองว่าใบหน้าเนี่ยโอ้โหใบหน้าเนี่ยไม่ไม่เชียร์ให้แลกเลยอ่ะใช้คำนี้ดีกว่านะครับอ่ะผมจะให้ดูใบหน้าใบหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับ ใบหน้านี้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่า คือไม่ต้องไปจัด tier อะไรมากมายทุกคนไอใบหน้านี่คือแบบตบทุกสิ่งทุกอย่างในสากลโลกอะจริงๆใบหน้านี่คือตบขี้แตกหมดนะจังหวะนี้เออนี่ใบหน้านี้ครับ ใบหน้านี้สังเกตนะครับว่าเฮ้ยเราอาจจะมองว่าเอ้ยตัวของใบหน้าเมื่อกี้มันได้เลือดนะมันได้ mana เยอะนะแล้วที่สำคัญคือมันได้เอ่อในเรื่องของ hip กับสเปรย์เยอะมากจริงปะแต่ทุกคนดูใบหน้านี้ครับกับ ไอ้เมื่อกี้ rate ราคาแรกเนี่ยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ เอ็ม จริงปะอันเนี้ยใบหน้าเนี้ย สาม เอ็ม คุณสามารถที่ตี top all ร้อยได้อะ ราคาแม่งต่างกันมากเลยด้วย <laughs> จริงๆอันเนี้ย สาม เอ็ม ทุกคนจริงจังโอ้โห นี่คือหน้าที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยดีกว่านะครับกับงบประมาณที่ไม่ได้แพงมากครับทุกคนโอ้เรียกได้ว่าโดนตบกันขี้แตกครับผมอ่ะต่อไปนะครับผม ส่วนที่ผมแนะนำให้แลกเลยก็คือทรงผมครับทรงผมเนี่ยทรงผมที่บวก cri rate Hip แล้วก็ special เนี่ยหาได้ยากมากอันนี้เรื่องจริงนะครับอ่ะทรงผมเนี่ยผมยังไงผมก็เชียร์นะครับเพราะว่ามันบวก cri rate แล้วก็ Hip special เนี่ยหาโคตรยากครับจริงๆอ่ะเรามาดูตรง cri rate นะครับดูทรงผมนะครับ สังเกตนะครับทรงผมที่มีการบวก Hip แล้วก็ special เนี่ยหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นตัวของทรงผม spider ทรงผม spider เนี่ยค่าการกดแล้วกันเนาะผมให้ค่าการกดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเวลาที่เราเอาใบ X เนี่ยไปแลกตัวของเอ่อผม spider เนี่ยจะอยู่ rate เจ็ดร้อยบาทแต่ไอผมนั้นน่ะก็อยู่ rate ใกล้ๆกันเหมือนกันครับในการในการกดหรือในการทำของหนึ่งชิ้นเนี่ยค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยมันจะอยู่อย่าง base ต่ำๆของมันนะอันนี้ผมมองว่า base ต่ำนะก็คือหกร้อยแต่ราคาจะวิ่งขึ้นไปเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าไม่น่าจะเกินพันถ้าเกินพันมันดูแบบ มันดูแพงเกินไปอะสำหรับในมุมมองของวันนะคือสมมติมันมีวิธีทำด้วยแต่ผมสอนวิธีทำว่าแบบเอ้ยมันมีวิธีปั๊มยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นเทคนิคลับประมาณหนึ่งเลยนะครับเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับผมอ่ะก็ อย่างผมเนี่ยจะมีการบวก cri rate เนี่ยมันก็จะมีตัวของผม spider นะครับนี่ประมาณนี้ผม spider นะครับแล้วก็ cri rate เนี่ยค่อนข้างบึ้มแต่ว่าไม่มี Hip เห็นปะมี spe นะครับมีมี cri rate นะแต่ไม่มี Hip นะครับแล้วก็ต่อไปครับผมฝนตกนะครับสีเหลืองอันนี้ดีแต่ว่าสังเกตนะครับว่าตัวของ mana เนี่ยไอตัวของผมสีเหลืองเนี่ยจะเยอะกว่าจริงไหมแล้วก็ cri rate เนี่ยจะใกล้ๆกันแต่ทีเนี้ยพอมาถึงสองอันนี้เสร็จปั๊บเนี่ยตัดภาพมาเลยครับ ชึบชึบชึบก็คือผมกบ ไอตัวของผมกบเนี่ยเออตัวของ Hip กับ special เนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า cri rate ทุกอย่างเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเลยครับแต่เชื่อไหมว่าผมกบตัวนี้หายากมากมูลค่าของผมกบตัวนี้ประมาณ ยี่สิบถึง ยี่สิบห้า เอ็ม ต่อหนึ่งอันนะครับหายากมากๆแต่ทีเนี้ยพอมีตัวนี้เข้ามาปั๊บตัวนี้เป็น top เลยตัวนี้ไอตัวของผมเนี่ยเป็น top เลยครับเพราะว่ามันไม่มีผมอะไรแล้วที่มีการบวกทั้ง Hip special แล้วก็ cri rate ที่บ้าคลั่งขนาดนี้บวกกับ mana ด้วยส่วนมากถ้ามีก็จะเป็นการผมแบบครบรอบหนึ่งปีที่ที่บวกเยอะขนาดนี้อ่ะมีผมครบรอบหนึ่งปีที่เป็นระดับ ultimate เห็นปะนี่คือถามว่าระหว่าง cri rate ไอผมครบรอบหนึ่งปีกับตัวของผมเอ่อ ผมแรกเนี่ยเอามาเทียบกันได้ไหมจริงๆบอกก่อนว่าถ้าถ้าอิงตาม status นะถ้าอิงตาม status เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับใกล้เคียงกันเลยแต่ว่าตัวของผมครบรอบหนึ่งปีมันมีความ rare ทุกคนมันมีความ limited คือมันมีความหายากคือคุณต้องเติมตามจำนวนยอดที่ถึงแบบสมมติว่ากำหนดว่าเติม สามหมื่น บาทถึงจะได้ส่วนผมมาประมาณนี้สมมตินะเอออย่างเงี้ยมันจะมีมูลค่าหรือของแลกเนี่ยมันทัดเทียมกันเออแบบมันมันมีมูลค่าหรือ value ที่สูงกว่าไอ้ผมที่แลกนะครับเพราะว่าวิธีที่ได้มามันคือจากการเติมทุกคนแล้วก็เติมไปจำนวนที่เยอะมากๆแต่ไอ้กิจไอ้ผมนั่นอ่ะมันได้จากการกิจกรรมซึ่งถ้าเราขยันเราสามารถทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วผมจะบอกว่าวิธีการปั๊มเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะแล้วก็ ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของผมเออเขาเรียกว่าผมไก่ ผมไก่เนี่ยมี hip สเปรย์แล้วก็มีคีคีเอ่อคี damage นะครับกับ mana จริงป่ะไอผมไก่เนี่ยผมในคิดในคิดในใจนะในเกมแม่งแทบจะไม่เห็นเลยนะผมจริงน้อยมาก ดังนั้นเนี่ยส่วนผมเนี่ยเป็นส่วนที่ limited แล้วก็ rare มากๆนะครับผมก็ตามนั้นนะครับใครที่จะแลกนะครับของไอเทมอะไรนะครับผมแนะนำนะครับมูลค่าหรือ value ที่ควรแลกนะครับแล้วก็ความ make sense ของราคาเนี่ยผมมองว่าตัวของผมเอ่อไอผมหมาป่าที่มันเหมือนผมไก่เนี่ยน่าแลกมากที่สุดแล้วนะครับผมประมาณนั้น value ที่เราใช้หรือมูลค่าที่เราใช้เนี่ยแค่ประมาณสักแถวๆสัก สิบ เอ็ม เออประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ค่าเฉลี่ยนะกันประมาณ สิบ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราขยันทำมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะครับประมาณนี้ผมว่าไอ้ผมเนี่ยคือสุลต่านน่าจะตีกันเล่นเยอะพอสมควรครับเพราะว่ามันบวกดีมากมันได้ทั้ง hip นะครับได้ special นะครับได้ crit rate แล้วก็ได้ mana แบบบึ้มๆนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถจับต้องได้กับผมผมนี้นะครับบวกดีมากบวกดีแบบดีสุดๆเลยนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครที่อยากรู้ว่าจะแลกอะไรแล้วคุ้มนะครับผมอ่ะก็มาทำคลิปให้แล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย